สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ช่องญ้ออินเตอร์พารวยทุกทุกท่านนะครับก็มาเจอเจอกันเหมือนเดิมนะครับกับญ้ออินเตอร์พารวยนะครับเนาะ ก็ ก่อนอื่นนะครับ ก็แอดก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์นะครับเนาะเพื่อเติมแรงใจให้แอดนะครับมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับเนาะ ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับแอดก็จะมาทำแนวทาง ดับล่างให้ทุกท่านได้ชมนะครับเนาะก็ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางนะครับ ก็ ฝากทุกท่านนะครับกดติดตามช่องญ้ออินเตอร์พารวยนะครับทั้ง YouTube นะครับแล้วก็แฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับเนาะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางนะครับ ก็ไปรับชมคำเตือนกันก่อนนะครับเนาะ อ่ะนะครับ หลังจากที่รับชมคำเตือนกันแล้วนะครับก็ มาดูนะครับ สูตรดับล่างนะครับเนาะ ดับล่างทุกหลักก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้นะครับ วันที่ผ่านมานะครับผลออกนะครับศูนย์หกเอ่อผลออกเก้าสองนะครับ เนาะ สูตรแรกผิดนะครับ สูตรที่สองนะครับดับผ่านนะครับ เนี่ยนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ สูตรแรกได้ดับศูนย์นะครับสูตรที่สองได้ดับได้ดับเก้านะครับเนาะก็ สูตรนี้นะครับเดินดีนะครับเดินยาวมาเลยนะครับยังไม่หลุดเลยนะครับเนาะสมาชิกดูนะครับสูตร B นะครับ ยังไม่หลุดนะครับ เนาะก็ หวังว่าคงไม่หลุดซ้ำนะครับเนาะ เนี่ยตัวนี้นะครับคงไม่หลุดซ้ำนะครับ อันนี้ก็ ผ่านนี่หลุดผ่าน ผ่านผ่านผ่านนะครับเนาะ ส่วนสูตร A เนี่ยนะครับดับ หลุดสามงวดแล้วนะครับ งวดที่ออกศูนย์เจ็ดก็หลุดนะครับ งวดที่ออกหนึ่งศูนย์หลุดนะครับ งวดนี้นะครับเก้าสองหลุดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับสูตร สูตรแรกนะครับหลุดบ่อยนะครับเนาะ สูตรสองเนี่ยนะครับ เดินดีนะครับยังไม่หลุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ก็ยึดสูตรนี้นะครับนะ ดับเก้านะครับนะ สูตรนี้ดับศูนย์นะครับ แต่ถึงยังไงนะครับ ถ้าเลขเด่นชนดับนะครับให้เลือกเลขเด่นไว้ก่อนนะครับนะอย่าไปตัดทิ้งนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ ดับหลักสิบหลักสิบล่างนะครับ ดับหลักสิบล่างนะครับ ผลออกนะครับเก้าสองนะครับ ดับผ่านนะครับ สองนี้มันมาหลักหน่วยนะครับอันนี้ดับเฉพาะหลักสิบนะครับดับผ่านนะ ผ่านนะครับ ต่อมานะครับ ออกดับหลักหน่วยล่างนะครับ ผลออกนะครับเก้าสองนะครับ ผิดนะครับงวดนี้ผิดซ้ำอีกแล้วนะครับเนี่ย งวดนี้มาผิดสูตรนี้นะครับเนี่ย เก้าสองนะครับ สำหรับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะครับดับหนึ่งนะครับดับหกดับหกดับเก้านะครับเนาะ ก็สองสูตรนี้นะครับถ้าสมาชิกไม่แน่ใจก็ไม่ต้องใช้นะครับนะ ใช้แค่สูตรหนึ่งกับสูตรอ่าสี่นะครับนะ เป็นตัวดับนะครับ ก็พิจารณาเอานะครับ อ่ะต่อไปนะครับ ดับแต้มรวมล่างนะครับ ผลออกนะครับ เก้าสองนะครับ เก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับแต้มหนึ่งนะครับ ผ่านนะครับงวดนี้นะครับไม่หลุดนะครับ นะ สำหรับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะครับ ดับแต้มศูนย์นะครับแต้มศูนย์นี่สองสองสูตรเลยนะครับ แต้มหนึ่งแต้มเก้าแต้มสองนะครับอันนี้คือดับแต้มรวมนะครับนะ ยังไงสมาชิกก็พิจารณาเอาละกันนะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวนะครับ สิบ ศูนย์หนึ่งนะครับ ทับนะครับศูนย์เจ็ดนะครับ หกห้านะครับ เด่นล่างนะครับ ได้นะครับเด่นล่างได้ สี่ แปดศูนย์นะครับดับ ดับศูนย์นะครับดับเก้านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าตัดจริงๆนะครับนะ ศูนย์นะครับ ศูนย์ชนดับแล้วนะครับเอาไว้เป็นตัวรองนะครับเนาะแต่เมื่อกี้นะครับชนเด่น จากคลิปแรกนะครับที่เด่นล่างครับชนเด่นครับ นี่นะครับ เนาะ ท่านก็ดูเอาแล้วกันนะครับ นะ นี่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็จะเหลือตัวที่เด่นนะครับเก้าก็ดับนะครับนะ เก้าก็ดับนะครับศูนย์ก็ดับเนาะเก้ากับศูนย์ดับนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็จะเหลือตัวเด่นนะครับแค่ นี่นะครับ ศูนย์คือดับนะตัวเด่นก็จะเหลือแค่นี้นะครับ เด่นนะครับ สี่สามครับสี่ห้านะครับ กับแปดห้านะครับ เนาะ เก้านี้ติดดับนะครับเก้าก็ติดดับนะครับศูนย์ก็ติดดับนะครับ นี่นะครับ ถ้าจะชนเด่นจริงๆนะครับก็จะเหลือแค่สี่ชุดนี้นะครับนะอันนี้ก็ จากจับจากเด่นล่างนะครับนะก็สมาชิกก็พิจารณาเอาแล้วกันนะครับ เพราะว่าแอดยังไม่ได้ไล่นะครับสูตรหลักสิบหลักหน่วยนะครับเนาะ หลักสิบหลักหน่วยล่างนะครับเนาะ ก็ เดี๋ยวแอดจะมาไล่ให้อีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ตามนี้นะครับ เนาะ ดูนะครับ เห็นหมดไหมเนาะ นะครับ เด่นล่างนะครับเอาไปก่อนไปเลยนะครับสี่แปดศูนย์นะครับ ดับศูนย์เก้านะครับนะ ติดดับศูนย์นะครับศูนย์เก้าก็ติดดับนะครับนะ เนาะแต่นะครับ เลขเด่นกับเลขดับนะครับมาคู่กันนะ นะครับ ก็ถ้า เด่นชนดับเลือกเด่นนะครับอย่าไปตัดทิ้งนะครับ แต่จากคลิปแรกนะครับที่แอดลงให้นะครับ แต่ตัวเลขนะครับมันชนศูนย์นะครับนะ อีกอย่างนะครับตอนนี้ศูนย์ไหลนะครับนะ ศูนย์มาหลายงวดแล้วนะครับ เนาะ ก็ พิจารณาเอานะครับสมาชิกสมาชิกก็เก็บไปพิจารณานะครับเนาะ อ่ะนะครับสำหรับ สุดท้ายนี้นะครับแอดก็ต้องขอทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับโชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะครับเฮงๆปังๆนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ